แกสวัสดี
ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่พี่คนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับ
เข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยก็ยิ่งดีนะครับก็วันนี้พี่จะมาดูร้านค้าใหม่นะครับเออก็พอดีแบบว่าฮาโลวีนได้จากเราไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีร้านค้าเข้ามาใหม่แทนที่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นร้านค้าแบบไหนจะมีของอะไรใหม่หรือเปล่านะครับหรือมีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับเจอกันกดไลค์พี่ด้วยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือร้านค้าที่เข้ามานะครับกลับมาอีกครั้งร้านพิเศษไม่เหมือนใครจริงๆเพราะข้างในมีไอเทมที่เคยขายในร้านอ่าก่อนที่จะเอาออกนะครับเขาเรียกมันว่าสองอะไรสักอย่างนี่แหละเออ เพื่อทำภารกิจที่ล็อบบี้ตั้งแต่ สิบหกนะครับ ถึงวันที่สิบสองนะครับโอเค โอเคครับร้านค้านี้ก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับร้านขายโรตีทั่วไปนั่นแหละครับ <laughs> ร้านขายโรตีก็มาว่ะจังหวะเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรกี่อย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ก็มีชิ้นเดียวนะครับที่พี่ยังไม่ได้ก็คือทรงผมนี่ครับหกร้อยห้าสิบเพชรนะครับพี่จะเก็บเพชรไว้ วันคริสต์มาสนะครับน้องๆถามกันมาเยอะมากเลยวันคริสต์มาสวันไหนวันคริสต์มาสมาวันไหนเดี๋ยวพี่จะแจ้งคลิปหน้านะครับว่ามันมาวันไหนนะครับจะได้เป๊ะๆเนาะไม่กล้าแจ้งมั่วๆนะครับ ก็ถามว่าเซตนี้สวยไหมสวยนะครับเพราะพี่ได้มาแล้วได้มาฟรีๆนะครับไปรีไซเคิลก็ได้แหละครับทุกคนไปสุ่ม rune block ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อหรือว่ายังไงนะครับพี่แนะนำนะครับ ถ้าใครขี้เกียจว่ายังไงก็ login ก็ได้นะฮะ login login มันก็จะได้เสื้อผ้าเนาะอันนี้ หกพัน ซื้อดีไหม ซื้อไปเลยเออเพิ่มดาวไปกับตัวนะฮะจะได้ up level เร็วๆนะครับอยากเป็นเลเวลเพชรมากเลยนะครับจะได้แบบดูเออมีสง่าราศีเยอะขึ้นฮะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับพี่ก็ยังไม่เคยได้เนาะนี่ได้บางชิ้นอะไรเงี้ยได้เทียนมา สวยนะครับเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้นะฮะสวยมากเลยนะครับพี่ก็อยากได้แหละเออมีเสาเสาเทียนด้วย <laughs> ไม่ใช่เสาเทียนนะล้อเล่นล้อเล่นนะฮะถ้าได้หุ่นนะหุ่นนะหุ่นแกะสลักเมื่อกี้นะโอเคมากเลยสลักเป็นรูปพี่เลย วิมีรูปเอ่อคนกินนั้นด้วย อ่าขนมอืมแล้วก็มีที่อ่ากระดิ่งกระดิ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดู rune block นะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะอืมสีม่วงพี่ได้ครบมาแล้ววะขาดสีเนี่ยสีทองเนี่ยสีดาวเนี่ยยังไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนรีไซเคิลนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะฮะจะได้ให้น้องๆไปทำกันนะฮะ โอเคของโคตรเยอะเลย นี่นะครับก็ไม่ได้เนาะไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ยังไม่มีอะไรมาใหม่ทุกคนเออ โอ้ได้ของเกือบครบแล้วนอกจากอ่าเฟอร์นิเจอร์เนาะอะไรประมาณนั้นนะครับพี่ยังไม่ได้นะครับสู้ๆนะครับ โอเคเจอแก๊งใหญ่นะฮะก็บอกว่าโบกมือหน่อยนะเจอแก๊งนะแก๊งมาเฟียนะมาเฟีย hotel นะฮะก็ ดูแต่ละคนดิโอ้แก๊งใหญ่มากเลยนะฮะก็ ให้เกียรติเขานะครับก็ทักทายกันหน่อยนะครับทุกคน โอเค มาดูที่เอ่อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ของเดิม ยัง <laughs> ไม่เปลี่ยนนะฮะเหลืออีกสิบห้าวัน มาดี เอ้ย มาดูที่ที่เครื่องหมุนเนี่ย โอเคก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ พี่ก็ได้ครบหมดแล้ว เซตนี้พี่ได้ครบหมดแล้ว ยังไม่มีอะไรมาใหม่เลยอะ่ะ เฮ้ย อยากได้ อยากได้ให้มันมาใหม่เร็วๆจังเลยเนาะทุกคนเนาะจะได้ซื้อ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีความรู้นิดนึงนะครับ มีสาระ เออ สาระนิดนึงนะ ถ้ายังไงก็ขอปิดคลิปแบบดีเจสัก
ยกสองยกครับ อืมอ่า เป็นไงครับน้องๆทุกคน อืม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โย โย เข้ามาแจมกันได้นะครับพองพีนะครับ พี่ซุกนะครับ เข้ามา